สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังที่ฟังจากทางสถานีวิทยุจุฬาและท่านผู้ชมที่ชมจากทาง Facebook และ YouTube Chula Radio Plus ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรอบตัวเราค่ะ รายการนี้สนับสนุนโดย ศูนย์บริการวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมีท่านอาจารย์ทวีวงศ์ศรีบุรี และดิฉันสุชนา ชวนิชย์เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ค่ะก็จะเห็นว่าในช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมานะคะหรือช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศก็ตามเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีการก่ออาชญากรรมเนี่ยเกิดขึ้นนะคะและหลายๆครั้งเนี่ยเขาก็ไปลิงก์ว่าเอ๊ะ เป็นเพราะว่าคนที่ป่วยทางด้านจิตหรือเปล่านะคะที่ทำ ก่อให้เกิดอาชญากรรมวันนี้เราก็จะมาคุยกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันมากน้อยแค่ใดแล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยดูเหมือนว่าสถิติเนี่ยจะสูงขึ้นแล้วพวกเรานะคะหรือกฎหมายกฎเกณฑ์ที่มีอยู่ตอนนี้นะมันมีเพียงพอและสามารถที่จะช่วยทำให้สังคมเราดีขึ้นได้ไหมนะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านดอกเตอร์ปรเมศวร์ กุมารบุญท่านอาจารย์ตอนนี้เป็นนักอาชญาวิทยานะคะและท่านอาจารย์ก็ยังเป็นอาจารย์พิเศษภาคของภาควิชาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะก็เห็นว่าในช่วง ปีที่ผ่านมานะคะเอ่อไม่ว่าทั้งจากประเทศไทยหรือต่างประเทศเนี่ยก็จะเห็นว่ามีการ เรื่องการก่ออาชญากรรมมากขึ้นและหลายครั้งเนี่ย เขาก็ไปลิงก์กับว่าเออคนอาจจะเป็นคล้ายๆกับเป็นคนไม่ปกติอาจจะเป็นโรคจิตนิดนึงหรือเปล่าณปัจจุบันจริงๆแล้วนี่สถิติมันเป็นอย่างไรคะอาจารย์คะ
ครับผมครับก็ก่อนอื่นนี่ผมก็ต้องขออนุญาต อธิบายให้ให้ชัดเจนนิดนึงขึ้นก่อนนะครับคืออย่างแรกเนี่ยผมไม่ใช่จิตแพทย์แล้วก็ไม่ใช่นักจิตวิทยานะครับเป็นนักอาชญาวิทยาคือคืออย่างนี้ครับความรู้ของมนุษย์เราเนี่ยนะครับมีสองอย่างเป็น
ค่ะ ค่ะ
matter and mind นะครับ matter นี่ก็เหมือนกับเป็นวัตถุนะครับอธิบายด้วยวิทยาศาสตร์นะครับแต่สิ่งที่เป็น mind เนี่ยหรือจิตใจเนี่ยก็คือสิ่งที่เรียกว่าเป็นศิลปศาสตร์เป็นอาร์ตทั้งหมดอะไรที่ทำซ้ำกี่ครั้งก็ไม่เหมือนเดิมนะครับ
อืม ค่ะ
การที่จะเรียกว่าเป็นโรคเนี่ยนะครับก็คือเป็นจิตแพทย์เป็นแพทย์ที่เป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับมาวินิจฉัย
ค่ะ
โดยเช่นว่าถ้าผู้ที่ผิดปกติทางจิตเนี่ยที่เป็นโรคนี้ก็คือว่ามี
อืม
การทำงานของสมองที่ผิดปกตินะครับฟังก์ชันผิดปกติหรือมีสารเคมีในสมองผิดปกติหรือเป็นเหตุจากพันธุกรรมนะครับก็จะใช้ยาในการรักษานะครับเป็นวิทยาศาสตร์นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ซึ่งการที่จะฟันธงว่าเป็นผู้ป่วย แบบไหนเนี่ยหมอก็จะมีวิธีวินิจฉัยแบบยากมากเลยนะครับที่คนธรรมดาอย่างเราอาจจะเข้าใจยากนิดหนึ่งนะครับแต่เรื่องที่
ค่ะ
ไม่ได้สามารถพิสูจน์ได้แบบร้อยคนเป็นเหมือนกันร้อยคนแล้ววินิจฉัยได้เนี่ยก็คือความผิดปกติด้านความคิดพฤติกรรมอารมณ์เนี่ย
อืม
ด้านหมายก็อาจจะเป็นนักจิตวิทยา
ค่ะ
ซึ่งนักจิตวิทยาเองเนี่ยเขาก็ มีทั้งคนเรียนทางวิทยาศาสตร์กับศิลปศาสตร์เหมือนกันนะครับนักอาชญาวิทยาเนี่ยอย่างผมเนี่ยก็มีหน้าที่ในการที่พยายามจะไปค้นคว้าหาเหตุผลนะครับของทั้งคุณหมอวินิจฉัยนักจิตวิทยาวินิจฉัยเนี่ยมามาดูว่ากระบวนการยุติธรรมทางอาญาควรจะมีการปรับปรุงแก้ไขอย่างไรหรือรัฐเองเนี่ยจะมีข้อเสนอแนะในการที่จะทำให้สังคมสงบสุขอย่างไรนะครับนักอาชญาวิทยาเองเนี่ย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ถ้าพูดแบบ ซอฟต์นิดนึงก็คือเราอยากให้ตำรวจอัยการศาลราชทัณฑ์ว่างงาน
อืม
นะครับคือตำรวจเนี่ยร้อยคดีจับได้ร้อยคดีเนี่ยโอเค เค พี ไอ ท่านถูกนะครับมีการตัดสินร้อยคดีเนี่ยศาลพิจารณาได้ครบร้อยคดีก็ก็ถูกต้องแล้วมี process การทำงานที่ดีแต่ว่าเป้าหมายของนักอาชญาวิทยาจริงๆเนี่ยไม่ต้องการให้มีเหยื่อเกิดขึ้นเลยสักคน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในสังคมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองก็ต้องเอาเรื่องราวเหล่านี้ขึ้นมาพูดนะครับ
อืม
แต่อย่างที่หลายคนก็คิดเหมือนกันนะครับว่าการที่เราจะไปพูดถึงผู้ป่วยที่เป็นโรค จิตเภทอะไรทำนองนี้นะครับอาจจะเซนซิทีฟนิดหนึ่งแต่ไม่พูดเลยก็ไม่ได้นะครับจะเป็นต้องหยิบยกขึ้นมานิดนึงเพราะว่า
อืม อืม
มันก็จะเริ่มมีปัญหามากขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างที่อาจารย์ถามว่า สถิติเป็นอย่างไรนะครับคือนักอาชญาวิทยาเนี่ย ก็ค้นคว้าเหมือนกันนะครับวันนี้เราเราเราพยายามพูดเชิงวิชาการที่ดูซอฟต์นะครับ
อะฮะค่ะ อือฮึ
ผมก็จะเหมือนกับไปอ่านแล้วก็
อืม
ไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมด
อา ค่ะ
นะครับก็แค่บุกเบิกไขกุญแจประตูเนี่ยให้ทุกท่านค้นคว้าตามบางบางเรื่องเนี่ยอาจจะเอ๊ะปรเมศพูดผิดหรือเปล่านะครับก็ก็ช่วยคอมเมนต์ก็ดีนะครับแล้วก็ช่วยกันหานะครับเรื่องหนึ่งนะครับถ้าเราเข้า
อืม อาค่ะ
Google นะครับพิมพ์คำว่า ผู้ป่วยจิตเวชกับอาชญากรรมนะครับเราจะเจอบทความวิชาการของคุณหมอท่านหนึ่งน่าสนใจมากนะครับ
อืม ค่ะ
ตีพิมพ์ในวารสารอาชญาวิทยาและนิติวิทยาศาสตร์โรงเรียนนายร้อยตำรวจนะครับขออนุญาตเอ่ยนามคุณหมอพูนพัฒน์กมลวุฒิพงศ์นะครับผมเข้าใจว่าท่านท่านเป็นจิตแพทย์ที่ทำงานเรื่องผู้ป่วยนิติจิตเวชเลยนะครับแล้วก็เรียนปริญญาเอกทางด้านอาชญาวิทยาที่มหิดลนะครับท่านให้ข้อมูลที่น่าสนใจนะครับว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเรามีสถาบันกัลยา ราชนครินทร์นะครับที่สมเด็จพระพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนาเนี่ยท่านเป็นห่วงเป็นใยกับผู้ป่วย ที่มีปัญหาทางจิตแล้วก็ไปก่อคดีเนี่ยนะครับสร้างสถาบันนี้ขึ้นมานะครับพบว่าในปี
อืม
หกสิบถึงหกสิบสามเนี่ยมีผู้ป่วยนิติจิตเวชทั้งหมดสี่ร้อยสี่สิบเก้า ราย เยอะมากทีเดียวนะครับ
อืมค่ะ
ก็ก็ค่อนข้าง ที่ที่จะน่ากลัวนะครับทีนี้นะครับผู้ป่วย
ค่ะ
ที่เป็นโรคจิตเภทนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมว่าคืออะไรนะครับที่เรียกว่า schizophrenia เนี่ยครับ มีถึงสองร้อยสิบสามราย นะครับเยอะทีเดียวแล้วที่มาทำความผิดเกี่ยวกับชีวิตและร่างกายเลยนะครับคือความรุนแรงเนี่ยนะครับถึงแปดสิบสามราย
อืม ค่ะ
แค่หนึ่งคนเรายัง
อืม
<laughs> น่ากลัวเลยใช่ไหมครับทีเนี้ย
ใช่ๆ
ไม่พูดถึงก็ไม่ได้ใช่ไหมครับก็ต้องต้องเริ่มมาพูดถึงกันบ้างนะครับอาจารย์นี่คือตัวเลขสถิติที่ที่เห็นในงานวิชาการ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะ เอ่อ ก่อน ก่อนที่เราจะไปต่อนิดนึง เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงว่าคำว่าโรคจิตเภท
ครับ
กับโดยปกติเราจะ จะใช้คำว่าโรคจิต มันต่างกันไหมคะอาจารย์
ต่างครับต่างครับ
ค่ะ
ก็ จริงๆแล้วเนี่ย ทางศัพท์ฝรั่งกับทางไทยและทางวิชาการเนี่ยยังยังยังแตกต่างกันเยอะนะครับคือเดิมเนี่ยฝรั่งเขามีคำว่า psychopath มาก่อนนะครับที่หมายถึงอาชญากรโรคจิต
อา ค่ะ
ไซโคพาธจริงๆเนี่ยเป็นอาชญากรที่ที่จริงๆแล้วเนี่ยเราเองก็ไม่สามารถจะมีงานวิชาการไหนบอกฟันธงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับแต่ส่วนใหญ่เชื่อว่าเป็นเพราะพันธุกรรมหรือว่าการทำงานของสมองที่ผิดปกติไซโคพาธเนี่ยนะครับไร้ความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น
อืม ค่ะ อืม อื
ไม่มี empathy เลย
ม
พวกนี้ฉลาดเฉลียววางแผนทำตัวเนี่ยในสังคมได้นะครับ
ค่ะ อืม
เหมือนคนปกติหมดเลยนะครับแต่ทีเนี้ยความเป็นโรคจิตเนี่ยเขาเรียกว่า
อืม
Psychosis นะครับจะมีลักษณะอาการที่เรียกว่า out of reality
อืม
นะครับคนที่เป็น Psychosis คือไม่ได้อยู่บนโลกความจริงเลยนะครับมีอาการหลงผิดนะครับมีอาการ
ค่ะ
หูแว่วประสาทหลอนพูดสื่อสารไม่รู้เรื่องนะครับไม่ประติดประต่อหรือมีพฤติกรรมที่แบบผิดปกติร้อนเราร้อนแต่เขาใส่เสื้อกันหนาวเยอะ
อืม ค่ะ
นั่งหัวเราะคนเดียวอะไรประมาณนี้นะครับแต่ schizophrenia เนี่ยนะครับหรือผู้
Schizophrenia หรือภาษาไทยเรียกว่าเอ่อ
โรคจิตเภท
โรคจิตเภทอา โอเคค่ะ
ก็จะเป็นเป็นย่อยของ Psychosis ลงมานะครับจริงๆแล้วส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเป็นผู้ป่วยที่น่าสงสารนะครับซึมเศร้าแยกตัวเข้ากับสังคมไม่ได้ผมเคยไปบรรยายเนี่ยนะครับเรื่องเกี่ยวกับ
ค่ะ อืม ค่ะ
Cyber Stalker นะครับก็คือคนที่สะกดรอยตามจากสื่ออินเทอร์เน็ตแล้วก็ไปทำร้ายร่างกายเหยื่อเนี่ยมีงานวิจัยที่ก็บอกว่าเป็นผู้ป่วย
อืม
schizophrenia เนี่ยนะครับ
อืม
มีคุณหมอมานั่งฟังท่านก็แย้งจริงเหรอนะครับ
อืม อืม
ก็อย่างที่ผมยกตัวอย่างสถิติให้ดูเมื่อสักครู่นี่นี่แค่ของไทยนะครับยังมีแต่ว่านะครับผมเองก็ไม่ใช่คนที่จะวินิจฉัยได้นะครับแต่ว่าก็หยิบมาเล่าให้พวกเราฟังนะครับโดยประมาณเนี่ยมีประมาณ
ค่ะ อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลก นั่นแปลว่าในไทยเองเนี่ยก็น่าจะมี
อืม เรามี
สี่แสนถึงเจ็ดแสน
ใช่ค่ะ
ครับผมเยอะทีเดียวนะครับก็อย่างอย่างที่บอกนะว่า schizophrenia เนี่ยนะครับหลงผิดก็คืออย่างแรกมีการหลงผิดก็ก็เช่นว่าเชื่อว่าตัวเองเป็นผู้วิเศษนะครับหรือ
อืม
หรือมีความเอ่อเชื่อบางอย่างที่มันไม่ปกติ
ค่ะ
นะครับบางรายก็มีหูแว่วมีเสียงสั่งนะครับ
อืม
มีประสาทหลอนอาจจะเห็นภาพเสียงเนี่ยผมเคยเคยฟังคุณหมอบางท่านเล่าเนี่ยบอกว่าเสียงเนี่ยดังเหมือนกับที่เราคุยกันแบบนี้เลยนะครับแรกๆเนี่ยมีมีพฤติกรรมต่อต้านไม่เชื่อก่อนนะครับแล้วก็ทนไม่ไหวในที่สุดนะครับส่วนใหญ่แล้วเสียงเนี่ยจะเหมือนกับว่าบอกว่าตัวเองเนี่ยด้อยคุณค่านะครับตัวเองทำผิดต้องชดเชยการกระทำความผิดนั้นไปทำบางเรื่องนะครับแล้วก็บางคนพยายามเปิดเพลงดัง
อ๋อ อือฮึ อือฮึ อืม
บางคนกรีดร้องเพื่อจะกลบเสียงแต่ก็ทำไม่ได้นะครับ
อ๋อ เหรอคะ?
สุดท้ายก็ต้องไปถ้าคนที่ ทนไม่ได้ก็ต้องไปกระทำความผิดประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะขยายเพิ่มเติมนะครับแต่ภาพหลอนก็ก็มีน้อยครับผม
อืม อา อืม ค่ะ แล้วจริงๆพวกนี้อาจารย์ เขามีปัจจัยอะไรที่เป็นตัวกระตุ้น
ครับ
ให้เขาเกิด
ครับครับ
กระทำ
ครับ
เนี่ยค่ะ
ครับก็ต้อง
ทำทำผิดหรืออาชญา
ครับต้องต้องย้ำอีกทีนะครับว่าผู้ป่วยจิตเภทเนี่ยไม่ได้ลุกขึ้นมาเป็นอาชญากรทุกคนนะครับ
ค่ะ อืมอืม
น้อยมากนะครับถ้าเรา ไม่ได้ใช้ความรู้ทางทางศิลปศาสตร์เนี่ยถ้ามามองในมุมวิทยาศาสตร์เราจะเห็นว่าอย่างที่ผมบอกว่าโอ้โห สี่แสนเจ็ดแสนคนเนี่ย
ค่ะ
อาจจะมีลุกขึ้นมาก่ออาชญากรรมเพียงสองคนสามคนนะครับแต่จริงๆเนี่ยในในคดีเนี่ยก็มีพอสมควรเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าเราวิเคราะห์เป็นตัวเลขทางสถิติแปลว่ามันไม่สัมพันธ์กันเลย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเจ็ดแสนสี่แสนกับสองสามคนไม่ไม่สัมพันธ์กันเลยนะครับแต่คำว่าเป็นโรคเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกว่าเป็นความผิดปกติทางร่างกายนะครับ
อืม
ก็เป็นเรื่องที่ ควบคุมไม่ได้เหมือนเราเป็นหวัดน้ำมูกไหลตัวร้อนเนี่ยเราควบคุมไม่ได้ต้องใช้ยารักษานะครับกระบวนการยุติธรรมอาญาจึง
อืม ค่ะ
จึงพยายามยกเว้นโทษ
อืม
นะครับไม่เอาผิดนะครับ ผม
แต่มันใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับคือผมอธิบายอย่างนี้ครับมาดูหลักกฎหมายก่อนนะครับนักอาชญาวิทยาส่วนใหญ่ก็จะเป็น
อืม
นักกฎหมายด้วยนะครับบางท่านก็อยากสนับสนุนให้คนเป็นหมอมาเรียนเยอะๆด้วยนะครับเป็นวิศวกรเป็นตำรวจทหารอะไรต่างๆนี้นะครับคือคือกระบวนการยุติธรรมอาญาเนี่ย
อืม
ที่เราจะได้ยินคำว่าเจตนานะครับ
อืม
กระบวนการยุติธรรมอาญาค้นหาความชั่วในใจคน
ค่ะ
แล้วเอาคนที่มีความชั่วในจิตใจเนี่ยออกจากสังคมนะครับไปบำบัดฟื้นฟูให้กลับเป็นคนดีก่อนถึงค่อยคืนสู่สังคมนะครับ
อืม อืม
การกระทำความผิดเนี่ยต้องครบองค์ประกอบนะครับ มีองค์ประกอบภายนอกกับภายในองค์ประกอบภายนอกคือมีการกระทำที่กฎหมายห้ามเกิดขึ้นนะครับองค์ประกอบภายในคือจิตใจนะครับถ้าเรา
อืม ค่ะ อืม
ทำปืนลั่นใส่คนตายขับรถชนคนตายโดยไม่ได้มีจิตใจชั่วร้ายก็ไม่เจตนา
ไม่เจตนา อืม
กระบวนการยุติธรรมอาญาไม่เอาผิด
อ๋อ ค่ะ
เหมือนกันกับผู้ป่วยที่เป็นโรคจิตเภทเหมือนกัน
อืม
อย่างที่ผมบอกว่าเขาถูกสั่งนะครับมีเสียงสั่งนะครับบางคนบอกว่ามีเทพมีอะไรเนี่ยสื่อสารให้ไปฆ่าคนอะไรทำนองนี้ เจตนาเขาไม่ได้ชั่วร้าย
อืม
นี่ครับหลักกฎหมายก็เลยไม่เอาผิดแต่ไปบำบัดรักษาให้กับเป็นคนดีคืนสู่สังคมนะครับ
อืม
กระบวนการยุติธรรมอาญาทั่วโลกเนี่ยไม่ได้แก้แค้นทดแทนให้เหยื่อ แต่ฟื้นฟู
อ
นะครับเอาคืนเอาคนที่จิตใจชั่วร้ายนี่ไปฟื้นฟูบำบัดและครับ
ม นั่นคือกฎหมายทั่วโลกเลยเหรอคะอาจารย์รวมทั้งประเทศไทยด้วยที่พยายามที่จะฟื้นฟู
ทั่วโลกเลยครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แต่หลายครั้งจริงๆมันฟื้นฟูได้ไหมคะอาจารย์นี่เรียนถามตรงๆเพราะมันมันเพราะว่ามันยากนะคะ
ใช่ครับ ครับ เอ่อก็ด้วยความเคารพ ใช่ครับ
และใช้เวลานานมาก
อยากครับคือพูดง่ายๆว่าเท่าที่ผมทราบเนี่ยนะครับเอ่อ ต้องขออภัยนะครับถ้าถ้าพาดพิงราชทัณฑ์นะครับก็ คนที่ไม่มีระเบียบวินัยนะครับเด็กๆที่ไม่ได้ถูกปลูกฝังระเบียบวินัยก็จะไม่สามารถปฏิบัติตัวตามกฎระเบียบของสังคมได้รวมถึงกฎหมายก็มีแนวโน้มไปกระทำความผิดกฎหมายในที่สุด
อืม อืม อืม
พอเข้าไปอยู่ในระบบราชทัณฑ์เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดเลยเขาจะเริ่มฝึกวินัย
อืม
นะครับอย่างผมเข้าไปบรรยายไปฟื้นฟูผู้ต้องขังเนี่ย นักโทษเนี่ยเราเดินผ่านเขาต้องนั่งกับพื้นเลยยกมือประนมนะครับมีการออกกำลังกายกินข้าวอาบน้ำเป็นเวลาเน้นฝึกวินัย
อืม ค่ะ
ก่อนนะครับแต่ทีนี้ความที่เรา หลายหลายคนอย่างที่ผมบอกว่าเราฟันธงไม่ได้หรอกครับว่า คนหนึ่งคนเนี่ยจะไปกระทำความผิดได้เนี่ยเป็นอาชญากรได้เนี่ยมันเกิดจากอะไรสักอย่างไม่ใช่
อืม
เหมือนหน้าตาเหมือนลายนิ้วมือเราไม่ซ้ำกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีการวินิจฉัยที่แบบให้มากที่สุดลึกที่สุดคนเนี้ยต้องฟื้นฟูอย่างไรอย่างที่อาจารย์บอกนะครับมันถึงจะฟื้นฟูได้
อืม อืม อือฮึ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อ๋อค่ะคราวนี้อาจารย์ค่ะเมื่อกี้เราพูดถึงในเรื่องของเอ่อการฟื้นฟูแล้วแล้วในด้านกฎหมายแล้วจริงๆอาจารย์ค่ะ หลายๆครั้งที่เราจะเห็นเนาะโอเค เมื่อกี้ที่อาจารย์บอกมาแล้วนิดนึงว่าโอเคไม่เจตนาเจตนาแต่กฎหมายระหว่างเป็นเยาวชนเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่อันนี้ก็ต่างกันอีกเหรอคะ
ครับ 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 ต่างกันตรงที่ว่านะครับอย่างแต่ถ้าเป็นเด็กเนี่ยนะครับก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับอย่างผมเข้าใจว่าอาญามาตราเจ็ดสิบสี่นะครับไม่ได้ให้ดุลยพินิจของผู้พิพากษาในการวินิจฉัยเลยนะครับว่าถ้าอายุต่ำกว่าสิบห้าเนี่ยไม่ต้องรับโทษ
อืม
ฟันธงแบบนี้เลยนะครับจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยเท่าที่ผมค้นคว้าในเหตุผลเนี่ยที่มาจาก
อาจารย์คะขอนิดนึงอันนี้คือเฉพาะประเทศไทยหรือต่างประเทศด้วย
ครับ ประเทศไทยประเทศไทยครับ
อ๋อแล้วต่างประเทศเหรอคะเขา
ครับ อ่า
คัดตรงไหนอะคะอายุเท่าไหร่
อ่าเขาเป็นระบบลูกขุนวินิจฉัยนะครับซึ่ง
อ๋อ ค่ะ
เด็กเด็กแบบ สี่ห้า ขวบที่เคยกระทำความผิดอาญารุนแรงก็เคยถูกประหารมาแล้วก็มี
ของต่างประเทศ
ใช่ครับ
นะคะ
แต่ของไทยเนี่ยผมเข้าใจเอาเองนะครับอาจจะเข้าใจผิดคือคำที่เราใช้กำหนดอายุเอาต่ำกว่าสิบห้าเนี่ยเพราะว่า สมองส่วนหน้าที่เรียกว่าเป็น frontal lobe เนี่ยยังไม่พัฒนาเท่าที่ควร
อืม
การ ควบคุมพฤติกรรมหรือการมีเหตุมีผลในการตัดสินใจยังไม่โตเต็มที่เขาว่าอย่างนั้นนะครับ
อืมอืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแล้วแต่คนนะครับ
อืม
ก็คือว่า แนวแนวโน้มที่ วัยรุ่นเนี่ยก่อกระทำความรุนแรงมันคือช่วง สิบสี่ สิบห้า จริงๆนะครับที่เริ่มออกไปหาคบเพื่อนไปเที่ยวเตร่ไปเข้ากับเพื่อนฝูงแล้วจากที่ผมค้นนะครับถ้าเราเข้า
อืม
Google เนี่ยพิมพ์คำว่าโรคจิตเภท
อืม
คือการเริ่มต้นการเป็นโรคนี้คืออายุ สิบสี่ สิบห้า ด้วยซ้ำครับเราจะเห็นเลยในเว็บไซต์ของคณะแพทย์
อ๋อค่ะ อือฮึ
หลายๆมหาวิทยาลัยก็เขียนไว้ตรงนั้นครับ
อืมค่ะแล้วแล้วแล้วอย่างนี้เนี่ยอาจารย์ค่ะในเรื่องของของกฎหมายจริงอยากถามความเห็นของอาจารย์
ครับ
ในประเทศไทยเพราะมันก็ต่างจากของต่างประเทศ
ครับ
มันควรที่จะมีการปรับไหมหรือว่ามัน
ควรครับ
อ่ะปรับเป็นยังไงคะ
ควรครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าถ้าปรับไปเนี่ยก็จะเพิ่มภาระให้จิตแพทย์
อ๋อค่ะ
นะครับกับกับนักจิตวิทยาคลินิกมากขึ้นนะครับ
อืม
ก็ต้องมีการวินิจฉัยเป็นรายไปนะครับ
อืม
คือเราจะไปกระทำความผิดกฎหมายอาญาแล้วเรามามาอ้างว่าเราป่วย
อ่า
มามาทำเป็นประสาทหลอนไม่ได้นะฮะนี่คือคุณจะได้รับโทษให้ข้อมูลเท็จเจ้าหน้าที่รัฐเลยนะครับเพราะว่าการวินิจฉัยเนี่ยมีการตรวจทางพยาธิสภาพด้วยนะครับตั้งแต่ปัสสาวะเลือดนะครับหรือ
อืม อืม
ไม่สามารถที่วินิจฉัยได้ภายในห้านาทีสิบนาทีนะครับต้องเฝ้าดูเป็นอาทิตย์นะครับเป็นเดือนเลยด้วยซ้ำไปนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แพทย์เขาจะมีวิธีวินิจฉัยของเขาแบบนั้นนะครับโกหกไม่ได้นะครับทีเนี้ยนะครับ
อืม
พอ เพิ่มภาระเนี่ยนะครับถ้ากฎหมายเนี่ยบอกว่าคือตอนนี้กฎหมายเนี่ยยกให้จิตแพทย์เป็นคนใช้ดุลพินิจเลยนะครับว่า
อืม
ส่งไปบำบัดรักษานานเท่าไหร่กว่าจะมาดำเนินคดีได้ตามปวิอาญามาตราสิบสี่อะไรทำนองนี้นะครับ
ค่ะ
แต่การรักษาเนี่ยนะครับหรือการวินิจฉัยเนี่ยนะครับว่าใครเป็นไม่เป็นแทนที่จะเอาเกณฑ์อายุเนี่ยครับ ต้องมีคณะเลยนะครับ
อืม
อาจจะไม่ใช่แค่จิตแพทย์คนเดียวนะครับถ้ามองในมุมว่าเผื่อมีการล็อบบี้หรือการอะไรทำนองนี้นะครับก็ต้องมีคณะมีจิตแพทย์มีนักวิชาการมีนักจิตวิทยานะครับ
อืม อืม อืม
มาช่วยกันวิเคราะห์ว่าคนนี้ ควรจะได้รับโทษไหมนะครับป่วยจริงไหมอะไรทำนองนี้นะครับถ้าจะเอาลึกขึ้นนอกจากเกณฑ์อายุครับ
อืม อ๋อโอเคค่ะอาจารย์เอ่อค่ะอย่างจริงๆแล้วณปัจจุบันเนี่ยค่ะจากประสบการณ์ของอาจารย์เนี่ย มันมันน่ากลัวแค่ไหนคะอาจารย์
โอ้น่ากลัวครับ
อย่าง เวลาเราเดินไปกลางถนนเนี่ยเราไม่รู้นะคะว่าคนรอบข้างเราเป็นอย่างไรแล้วถ้าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเนี่ย
ครับ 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 ครับครับ ครับ
เราก็ต้อง
ครับ
เป็นสัตว์สังคมนะเป็นมนุษย์สังคม
ขอบคุณ สำหรับคำถามเลยครับคือมันมันมี
ค่ะ
เรื่องเรื่องหนึ่งที่ลึกมากเลยนะฮะที่ที่ผมอาจจะเอามาเล่าให้ฟังเพื่อเป็นประโยชน์
อืม
สามารถทำให้นักโทษบางคนพ้นโทษได้นะครับเขาอาจจะไม่ได้รับความยุติธรรมด้วยเมื่อกี้เราพูดแค่เรื่องจิตเภทนะครับจิตเภทเองเองก็มีหลายอาการนะครับคนที่มีความเสี่ยงที่จะทำความรุนแรงเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นจิตเภทแบบหวาดระแวงนะครับเป็น
อืม อืม
พารานอยนะครับกลัวว่าคนจะมาทำร้าย
อืม
เลยต้องปกป้องตัวเองอะไรทำนองนี้นะครับแต่มีอีกโรคหนึ่งนะครับก็เรียกว่าเป็นโรค
อืม
โรคหวาดระแวงนะครับเขาเรียกว่าเป็น
อืม
delusion delusional disorder นะครับ
ค่ะ
คืออย่างที่บอกว่าหลงผิดเหมือนกัน
อืม
แต่คนจิตเภทเนี่ยมีเสียงหรือมีภาพหลอนแต่คนที่เป็นโรคหลงผิดเนี่ย ไม่มีหูแว่วไม่มีประสาทหลอนคุยใช้ชีวิตในกิจวัตรประจำวันได้เหมือนคนปกติ
อืม
แต่มีบางเรื่องที่เขาเชื่อแบบสนิทใจเลยว่าเป็นเรื่องจริงแต่เราจะรู้สึกว่าไม่จริง
อืม
เช่นเขาบอกเขามีอิทธิฤทธิ์สื่อสารกับเทพได้นะครับกลุ่มคนนี้นะครับก็จะมี
อืม
การหลงผิดที่ เรียกว่าเป็น Persecutory delusional disorder เนี่ยหวาดระแวงเหมือนกันกลัวคนจะมาปองร้ายกลัวคนจะมา
อา อืม
วางยาพิษอะไรทำเนี้ยนะครับซึ่งต่อสู้ปกป้องตัวเองนะครับแต่ว่าคนทั่วไปเลยเนี่ยอย่างที่ผมบอกความเป็นโรคเนี่ย
ๆค่ะ
อาจจะเกิดจากพันธุกรรมสารเคมีในสมองสมองทำงานผิดปกติเนี่ยนะครับแต่คนที่ผ่านเหตุการณ์สะเทือนใจ นะครับเหตุการณ์รุนแรงนะครับไม่ว่าเราจะตกเป็นเหยื่อหรือว่าเราประสบอุบัติเหตุนะครับหรือทหารตำรวจที่ผ่านศึกสงครามปราบปรามผู้ร้ายเนี่ยครับความเครียดสะสมระยะยาวเนี่ยนะครับก่อให้เกิดเรื่องไม่คาดฝัน
อืม อืม อืม
และกระบวนการยุติธรรมอาญายังไล่ตามไม่ทันนะครับผมเล่าให้ฟังเลยแล้วกันนะครับ ถ้าอย่าง เรารถคว่ำนะครับหรือมีเหยื่อถูกทำร้ายถูกล่วงละเมิดนะครับทหารตำรวจที่ผ่านศึกสงครามเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะเกิดความเครียดเฉียบพลันนะครับเขาเรียกว่าเป็น เอ เอส ดี นะครับ Acute Stress Disorder นะครับ
อื ม ค่ะ
เอ เอส ดี จะอยู่ในช่วงสี่สัปดาห์แรกนะครับ
อือฮึ
จะเกิดภาพเหมือนกับเหตุการณ์นั้นซ้ำๆรถคว่ำซ้ำๆใช่ครับถูกทำร้ายซ้ำๆนะครับถ้าสี่สัปดาห์ไม่หายนะครับจะเป็นความเครียดระยะยาวเรียกว่า
ภาพหลอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
พี ที เอส ดี
อา ค่ะ
Post Traumatic นะครับ Stress Disorder นะครับทีนี้ไอ้ พี ที เอส ดี เนี่ยเรื่องใหญ่เลย
อืม
นะครับ ผมจะพูดในเฉพาะคนที่จะกลายมาเป็นอาชญากรแล้วกันนะครับเช่นนะครับคนที่ผ่านเหตุการณ์ความรุนแรงเช่นช่างกลตีกันแล้วรอดตายนะครับทหารที่เพื่อนตายในสนามรบนะครับตำรวจที่วิสามัญคนร้ายรอดมาเนี่ยจะเกิดความความเครียดระยะยาวเป็น
อืม ค่ะ
flashback นะครับ เกิดเหตุการณ์แบบนั้นซ้ำๆรุนแรงซ้ำๆนะครับแล้วจะเสพติดความรุนแรงเขาเรียกว่าเป็น combat addiction นะครับ
อืม อือฮึ อืม
อย่างช่างกลที่ผ่านศึกสงครามของเขามาเนี่ยเพื่อนมีเรื่องนี่ดีใจเลยจะเข้าไปช่วย
อืม ค่ะ
นะครับเพราะว่าการรอดจากความรุนแรงเนี่ยมันมีความสุขออกมานะครับแต่ทีนี้นะครับ การที่ ทหาร ฆ่าศัตรูตำรวจวิสามัญคนร้ายเนี่ยนะครับ
อืม
เขาจะเกิดช่วง สำนึกบาป
อืม
นะครับเป็น recoil and remorse phase นะครับ อาเจียนนอนไม่หลับนะครับ
อือฮึ
กระสับกระส่ายเครียดทำนองนี้นะครับ แล้วก็เกิด flashback ทีนี้นะครับการที่จะลุกขึ้นมานะครับ เป็นอาชญากรได้เนี่ยเขาจะเกิดภาพที่เรียกว่า แยกไม่ออกแล้วอะไรคือโลกความจริงอะไรคือฝันร้าย
อื
ก็เลยลงมือก่อความรุนแรงนะครับเรียกว่าเป็น
ม อือฮึ
dissociative นะครับเอ่อ flashback ในช่วงนั้นนะครับแต่เรื่องที่ น่าสนใจก็คือว่าความฝันร้ายซ้ำๆเนี่ยนะครับทำให้เกิดโรคละเมอเดินแล้วฆ่าคนได้
อ๋อ เพิ่งเคยเห็นแต่ในหนังนะ
อ่าครับ
ใช่ไหมคะ
ในไทยนี่ผมยังไม่ค่อยเห็นนะครับที่จะมีข้อต่อสู้แบบนี้แต่ในต่างประเทศเนี่ยมีนะครับก็คือพูดง่ายว่าการเกิดฝันร้ายซ้ำๆของคนที่ผ่านเหตุการณ์ความรุนแรงมาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
parasomnia
อืม
นะครับและข้อต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรมอาญาเนี่ยเขาเรียกว่า somnambulism defense นะครับ
อืม
คดีแรกนี่เกิดในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า ในสหรัฐอเมริกานะครับก็เป็นเป็นเคสศึกษาของนักศึกษาอาชญาวิทยาในอเมริกาก็คือว่าตอนนั้นเนี่ยมี
อืม
มีชายหนุ่มคนหนึ่งอายุ ยี่สิบ นะครับชื่ออัลเบิร์ตไทเรลนะครับคนเนี้ยทิ้งภรรยากับลูกมาแต่งงานอยู่กินกับโสเภณีคนหนึ่งชื่อมาเรีย
อืม อืมค่ะ
และมาเรียเนี่ยก็ยังให้บริการผู้ชายนะครับขณะที่คบเป็นแฟนอยู่แปลว่าผู้ชายคนนี้รับได้ทุกอย่างเลย
อืม ค่ะ อืม
ไม่มีเหตุที่แบบจะโกรธเคืองผู้หญิงคนนี้ได้นะครับ
ค่ะ
แล้วมีอยู่คือเช้าวันหนึ่งนะครับก็คือไปฆ่าปาดคอมาเรียแล้วหนี
อืม
ผู้พิพากษาทนายความสู้คดีแบบไม่มีเหตุจูงใจอื่นเลยที่จะฆาตกรรมผู้หญิงคนนี้ได้เพราะยังไงผู้ชายคนนี้ก็รักแท้
ใช่
สุดท้ายมีทางเดียวก็คือว่าเขาเป็นโรคละเมอเดินฆาตกรรม
อ๋อ
ยกฟ้อง จากนั้นมาเนี่ยครับก็มีหลายคดีมากนะครับถ้าสนใจนะครับเข้า Google Search พิมพ์ว่า somnambulism นะครับเดี๋ยวผมอาจจะมีซับไตเติลไว้นะครับ
ค่ะ อืม อาค่ะ
คดีที่ที่น่าแปลกใจที่สุดนะครับเป็นเคสศึกษาเนี่ยก็เกิดขึ้นในแคนาดานะครับในช่วงปี
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับชื่อคุณเคนเนธ พาร์คส์นะครับคนนี้ พื้นฐานเนี่ยเป็นคนจิตใจดีนะครับ ละเมอขับรถ
อืม
ยี่สิบ กิโล
ยี่สิบ กิโล โอ้ ไกลมากนะคะอาจารย์
ระหว่างละเมอขับรถไปกรนไปด้วยหลักฐานในในเนื้อหาเขาว่าอย่างนั้นนะครับแล้วไปบ้านพ่อตาแม่ยาย
ค่ะ ค่ะ
แทงแม่ยายเสียชีวิตพ่อตาบาดเจ็บสาหัส
อืม อือฮึ
พอรู้สึกตัวก็ไปมอบตัวสู้คดี
อืม
นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยก็มีหลักฐานนักจิตวิทยาจิตแพทย์ลงความเห็นว่าเขาเป็นโรคละเมอเดิน
อื
ฆ่าคน
ม
ยกฟ้องนะครับ
อืม
แต่ก็ยังมีหลายคดีนะครับที่มีการให้การว่า สามีเนี่ยลุกขึ้นมาขวานสังหารภรรยา
อืม
นะครับแม่ยาย และขณะนั้นก็ละเมอไปด้วยพูดไปด้วยอย่างเงี้ยนะครับแต่ไม่ได้รับการต่อสู้แล้วยกฟ้อง
อืม
ถูกตัดสินจำคุกนะครับแล้วก็ห้ามเข้าใกล้ครอบครัวตลอดชีวิตซึ่งถ้าเขาเป็นผู้ป่วยจริง เขาไม่มีเจตนาชั่วร้ายแต่ทนายความไม่มีความรู้ในเรื่องนี้เอามาต่อสู้
อืม อืม
ถ้าเกิดมีในไทยนะครับคนเราเนี่ยอาจจะยังอยู่ในคุกแล้วทนายความเองก็ยังไม่รู้หลักกฎหมายเป็นข้อข้อต่อสู้เรื่องนี้ขึ้นมา
ค่ะ อื ม
นี่นะครับเป็นเป็นเรื่องที่ว่าคนที่วิกลจริตนะครับเป็นเป็นภาษาในกฎหมายอาญาว่าใช้คำว่าวิกลจริตหรือผู้มีจิตบกพร่องเหล่านี้กฎหมายเห็นว่าขาดเจตนาชั่วร้ายนะครับก็เลยไม่ดำเนินคดียกฟ้อง
ค่ะ อืม ค่ะ ที่อาจารย์พูดมานี่บางที เราก็ตัดสินยากเหมือนกัน
ยากครับครับ
นะคะเพราะว่าคือถ้าเกิดเขาตั้งใจทำแต่ถ้าคนไม่ตั้งใจแต่เป็นเป็นโรค
ครับ ครับ ครับ
นะคะหรือเป็นอย่างเงี้ยที่อาจารย์บอกว่าเป็นโรคจิตแพทย์เราจะทำยังไง
ครับ เราจะทำยังไงครับครับ
บางทีเราเรามองไม่ออกเหมือนกันสุดท้ายมีเวลาอีกหนึ่งนาทีอยากให้ท่านอาจารย์ฝากท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทางบ้านว่าเอ้ยถ้าเกิดเรามีเอ่อเรารู้ว่ามีคน
ใช่ครับ ครับครับ
เนี่ยค่ะที่อยู่ใกล้เราเป็นอย่างนี้เนี่ย
ครับ ครับ
เราควรที่จะทำอย่างไรคะอาจารย์
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยในต่างประเทศนะครับเขามี หลักกฎหมายที่เรียกว่า duty to warn นะครับสำหรับจิตแพทย์นะครับ
อือฮึ
นักกฎหมายก็จะเรียน เคสเรียกว่า Tarasoff case นะครับชื่อชื่อแปลกชื่อคุณผู้หญิงชื่อคุณ
อืม
Tarasoff ในอเมริกานะครับถูกแฟนหนุ่มที่เป็นจิตเภทเนี่ยนะครับ
ค่ะ
พอปฏิเสธความรักเขาก็กดรอยตามจนฆ่าไปฆ่าเธอนะครับ
อืม
แต่คนที่รู้เรื่องมาตลอดคือจิตแพทย์
อืม
แต่จิตแพทย์แต่เดิมเนี่ยต้องมีจรรยาบรรณมีกฎหมายบอกให้เก็บความลับคนไข้
อืม
ทีเนี้ยกลายเป็นว่าพอรู้แล้วบอกไม่ได้
อืม
ก็เลยเกิดความเสียหายกับครอบครัวและเหยื่อหลักกฎหมาย Tarasoff เนี่ยก็เลยให้จิตแพทย์มีหน้าที่ duty to warn
อืม
ในไทยเนี่ยก็มีพรบสุขภาพจิตมาตราสิบหกถ้าจำไม่ผิดนะครับ
ค่ะ
แต่ไม่ได้กำหนดเป็นหน้าที่
อืม
ให้แพทย์ใช้ดุลยพินิจในการเปิดเผยข้อมูลคนไข้จิตเภทนะครับ
อืม อืม
ที่พูดว่าจะไปทำร้ายใครฆ่าใครเนี่ยให้แจ้งเขา
อืม อืม
แล้วก็เปิดเผยต่อสาธารณะนะครับ
อือฮึ
การพูดคุยที่เราหยิบยกขึ้นมาเนี่ยเป็นประโยชน์หมดเลย
อืม
เรื่องเล็กเรื่องน้อยเนี่ยผิดถูกก็ช่างเนี่ยแต่มันจะก่อรูปเป็นองค์ความรู้ให้เราช่วยกันป้องกัน
ค่ะ
แค่เราไม่ไปพูดให้เขาถูกเกลียดชังถูกดูหมิ่นไม่พูดถึงชื่อแต่ยกเป็นเคสมานะครับ
อืม ค่ะ อืม
นอกจากโรคแล้วเนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะพูดต่อในในในคลิปต่อไปเรื่องความกดดันนะครับสำหรับคนปกตินะครับแต่โรคเนี่ยกำเริบจากความไม่เข้าใจของครอบครัว
ค่ะ อืม
ผมทิ้งคำสุดท้ายไว้คำว่าแอนของแม่
อะไรนะคะอาจารย์
แอนของแม่นะครับแอนนี่คือ
แอนแม่ค่ะ
automatic negative thought นะครับความคิดลบอัตโนมัติของแม่
อืม อ๋อค่ะ
มนุษย์เราจริงๆเนี่ยอยู่รอดมาจากดึกดำบรรพ์จนปัจจุบันเนี่ยเพราะความคิดลบแบบ negative เราจะคอยกลัวว่าฟ้าจะร้องจะไม่มีอาหารกินสัตว์จะมาทำร้ายคนจะมาทำร้ายคิดลบอัตโนมัติ
อืม ค่ะ
ถึงอยู่รอดมาได้
ค่ะ
แต่วิวัฒนาการมนุษย์เนี่ยจะไปการคิดบวกในอนาคตนะครับแต่วันนี้คนที่ยัง
อืม
ถ้าพูดแบบกลายพันธุ์ไม่เสร็จก็ยังคิดลบอัตโนมัติกับคนอื่นแต่คนที่เป็นแม่เนี่ยก็จะมีสัญชาตญาณในการคิดลบให้ลูกเสมอนะครับ
เพื่อปกป้อง
ผู้ปกป้องพับผ้าห่มหรือยังทำนั่นหรือยังนะครับแต่ลูกที่เป็นอาการจิตเภทเจอสิ่งนี้นะครับคือสิ่งเร้าอันดับหนึ่งในความเห็นผมส่วนตัวนะครับ
อ
ทำให้เขากำเริบ
ืม อา
แอนของแม่เนี่ยนะครับก็ฝากคุณแม่ทุกคนต้องช่วยกันพิจารณาครับ
ค่ะ อืมค่ะแหมก็ต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์มากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้พวกเราทั้งสองคนก็คงต้องขอลาท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะคะและพบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับผมครับ